สวัสดีค่ะ อยู่กับปันปันและรายการ iTelecom รายการเพื่อคนทันสมัย ออกอากาศทาง TNN24 ค่ะ ทุกวันเสาร์ในช่วงเวลาดีอย่างนี้นะคะ เปิดมาเจอกันได้ค่ะ บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงค่ะ และวันนี้ค่ะ iTelecom อัปเดตนะคะ ปันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ที่จะมานำเสนอเว็บไซต์อะไรให้กับคุณผู้ชมอีกมากมายนะคะ ติดตามชมและในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะยังอยู่กับคุณศิวพรอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมในสัปดาห์นี้นะคะสาวๆหลายคนต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์นี้นะคะ รวบรวมเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะคะ ความสวยความงามนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจนถึงผิวพรรณนะคะ มีครบหมด แถมมีการจัดอันดับ top ให้ด้วยว่าเอ๊ะส่วนใหญ่นะคะ อันไหนดีกว่าอันไหนนะคะ มี top แล้วก็มีรีวิวให้ด้วยน่าสนใจไง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้มีชื่อว่า cosmenet นะคะ
cosmenet.in
.in.th นะคะ โอ้เห็นบอกว่าสาวๆ หลายคนจะต้องชอบนะคะ เพราะว่าเป็นรีวิวเครื่องสำอางค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ
คือเว็บตัวนี้นะคะก็คือเป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวก
ค่ะ
ความสวยความงามนะคะก็คือพวกเครื่องสำอางนะคะรวมถึงเคล็ดลับความงามต่างๆด้วยทุกๆผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าสาวๆบอกว่าเอ๊ะเส้นผมเนี่ยเริ่มเบาบางแล้วอยากจะใช้ตัวไหนดีหรือว่าแต่ละตัวมีสรรพคุณยังไงในนี้ก็รวบรวมเอามาให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะถ้าสนใจสระผมนะคะยาสระผมลองมาดูที่ตัวนี้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการจัดอันดับ ranking ให้ด้วยนะคะอย่างเช่นยาสระผมเนี่ยจริงๆก็มีมากมายนะคะหลายชนิดนะคะอย่างเช่นตัวนี้ก็คือเรามีการจัดอันดับที่1
ค่ะ ค่ะ
2 3 ให้นะคะจากผลิตภัณฑ์ยาสระผมทั้งหมด400กว่าชิ้นนะคะ
สองสามนะคะ โอ้โหค่ะ
คือสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ
ค่ะ เมื่อคุณผู้ชมเข้าไปก็จะได้รู้รายละเอียดนะคะ แล้วก็อีกอย่างนี่คือถ้าเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยใช่ไหมคะว่าคนที่ใช้ไปแล้วนี่เป็นยังไงบ้างกลับมารีวิวมี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอฟเฟกต์กลับมาเป็นยังไงสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่ค่ะนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็นอกจาก information คือข้อมูลพื้นฐานรวมถึงราคาด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งจริง
ค่ะ โอ้โหใช่ค่ะ
ดูในเว็บก่อน
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
นะคะดูก่อนว่าคุณสมบัติเป็นยังไงพอไปซื้อได้เดินตรงเลยเพราะว่าถ้าเกิดไปหลายๆที่ไปเลือกหลายๆชิ้นอาจจะได้มามากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการศึกษารายละเอียดข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งรูปลักษณ์คุณสมบัติแล้วก็ราคาก่อนเพื่อง่ายต่อการสะดวกรวดเร็วในการซื้อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ นอกจากข้อมูล information นะคะอย่างที่บอกว่าก็จะมีข้อมูลจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการที่มาเขียนรีวิวไว้ให้นะคะว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงเราก็ได้มาอ่านดูว่าเอ๊ะมันดีจริงอย่างที่เขาโฆษณากันหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ
ค่ะ
นอกจากเส้นผมแล้วบอกว่ามีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใบหน้าผิวพรรณอะไรก็คือมีหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีหมดค่ะก็คือถ้าอยากจะเลือกนะคะก็คือเข้ามาดูถ้าเกิดจำยี่ห้อนะคะหรือจำแบรนด์ได้เช่นเราชอบแบรนด์นี้เราก็มาเลือกจากใช่
ค่ะ ก็มา search หาได้ด้วยนะคะ
นะคะเราจะมีผลิตภัณฑ์ทุกๆยี่ห้อนะคะ
ค่ะ
นอกจากทุกๆยี่ห้อแล้วก็คือทุกๆชนิดนะคะ เรียกว่าอยากจะได้เกี่ยวกับผม
ค่ะ
อยากได้เกี่ยวกับหน้านะคะ หรืออยากได้เกี่ยวกับการแต่งหน้าอะไรต่างๆ เข้ามาดูในนี้ได้เลย
ค่ะ โอ้โห น่าสนใจมากๆ ที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเริ่มแล้วว่า เอ๊ะ มี Facebook ไหมคะ เผื่อจะได้เข้าไปกดไลค์กันนะคะ
ค่ะ คือตัวนี้ก็มี Facebook ด้วยนะคะคือ
ค่ะ
Facebook ของเรานี่ ใช้ว่าชื่อ Cosmenet ไทยนะคะ ตอนนี้จริงๆ Facebook ของเราก็จะมีแฟนเพจอยู่ประมาณ 200,000 กว่านะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ 235,198 หรืออาจจะมากกว่านี้แล้วตอนนี้นะคะอาจจะเริ่มเข้าไปกดไลค์กันแล้วนะคะ
ใช่และใช่ใช่มากกว่านี้แล้วใช่ค่ะนะคะ
นอกเหนือจากที่บอกว่ามีผลิตภัณฑ์มาให้เราเลือกชม หรือว่าจะได้แบบว่าดูศึกษาข้อมูลไว้ก่อน
ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะมีค่ะถ้าเกิดทุกท่านนะคะที่เข้ามาที่เว็บไซต์นะคะมีการสะสมคะแนนนะคะสะสมคะแนนเนี่ยแล้วเราก็จะมีให้เอาคะแนนเนี่ยมาแลกของรางวัลนะคะแลกของรางวัลก็แน่นอนเว็บเกี่ยวกับเครื่องสำอางของสำอางก็คือเครื่องสำอางนะคะ
ค่ะ โอ้โหค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้ชิ้นไหนแล้วก็เอาคะแนนมาแลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งน่าจะถูกใจสาวๆเพราะว่าไม่ต้องหาซื้อเลยค่ะ
โอ้โหง่ายๆเช่นนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าคุณเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เอาคะแนนมาแลกก็คือได้รับของผลิตภัณฑ์ไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ นอกจากของเราเนี่ยนะคะมีกิจกรรมบนออนไลน์เช่นให้เป็นให้ข้อมูลเล่นเกมแจกของบนเว็บไซต์กันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรายังจะมีกิจกรรมที่ลักษณะของการพาไปเวิร์กช็อปนะคะพาไปเรียนแต่งหน้านะคะหรือบางทีก็คือมีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความงามต่างๆด้วย
อืมค่ะ เป็น โอ้เรียกว่าเป็น เวิร์กช็อปแล้วก็เป็นอีเวนต์ไปในตัวด้วยนะคะสาวๆหลายๆคนก็จะได้มาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์แล้วก็อีกอย่างก็เรียนรู้เกี่ยวกับความสวยความงามของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ cosemenet ค่ะ .in.th ค่ะ รับรองนะคะว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะคุณศิวพรค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกสท.